เจริญพรญาติโยมทั้งหลายวันนี้อาตมาภาพได้เดินทางมาเยี่ยม ชมกิจการของชมรม คนพิการอำเภอวังเหนือ ที่นี่เป็นสำนักงานของชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือ ซึ่ง ได้ทำผลงานอะไรต่างๆมากมาย เพื่อจะ ดูแลซึ่งกันและกันให้มีรายได้ในชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือ วันนี้มาเจอกับพระเอกของชมรมคือน้องชื่ออะไร
น้องเจ้าขุน
น้องเจ้าขุนรู้จักไหมนี่ใคร
อันนี้
หลวงพ่อ
พระมหาสมชาติ
พระมหาสมชาติชาตปัญโยอุทยานธรรมสุนทรมุนีวันนี้มาเยี่ยมน้องเจ้าขุนบอกแม่ต้อยหลวงพ่อมาหาน้องแล้ว
หลวงพ่อมาหาน้องนะครับ
มาหาน้องแล้ววันนี้มาเยี่ยมชมชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือเพราะน้องเจ้าขุนได้ฝาก เพจเนาะใช่ไหมเพจของชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือ ซึ่งมีกิจกรรมก็คือการทำอะไร
ดอกไม้
ดอกไม้ที่ไหนดูซิดอกไม้สวยไหมดอกไม้ สวยไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหนอันนี้เนี่ยอยากดูตรงนี้อยากดูตรงนี้ อันนี้คือดอกไม้ที่ชมรมผู้พิการอำเภอวังเหนือเนี่ยได้ทำญาติโยม สวยมาก ซึ่งกำลังทำการผลิตเนาะ
ครับผม
กำลังทำการผลิตแล้วก็สามารถรับออเดอร์ได้ยังตอนนี้
รับครับ
รับออเดอร์
ครับ
เนาะแล้วก็ส่งทาง ที่บริษัทด้วยไหมหรือมีคนมาให้ไหม
ก็ตอนนี้ต้อง
ส่วนใหญ่รับออเดอร์ทั่วไป
ครับผม
อ๋อญาติโยมที่มีงานอย่างนี้เขาไปทำตกแต่งงานศพเนาะ งานศพแบบนี้ก็เป็นเอาไปตกแต่งที่งานศพ เป็นดอกไม้ที่ผลิต handmade ทุกอย่าง ทำกับมือทุกอย่างของคนพิการเนาะของคนพิการของผู้พิการอำเภอวังเหนือ ญาติโยมทั้งหลายถ้าสนใจอยากจะมาช่วย น้องเจ้าขุนได้ช่วยอะไรบ้างไหมลูกเนี่ย เจ้าขุนได้ช่วยอะไรบ้าง ช่วยประชาสัมพันธ์ใช่ไหม ช่วย present ขาย
ครับ
เป็นพรีเซนเตอร์ขาย
นี่ไงสวยไหมครับ
นี่ไงสวยไหมครับ น้องเจ้าขุนว่าสวยไหม ฝีมือสวยไหม
สวยครับ
เอาสวยมากๆ
สวยมาก
น้องเจ้าขุนว่าสวยมากๆน้องเจ้าขุน เป็นผู้พิการอะไร ไม่พิการอะไรเลย
ไม่พิการ
ไม่มีเอาแขนไปซ่อนไว้ที่ไหน แขนอยู่นี่นี่แขนเจ้าขุนอันนี้ใช้ทำอะไรได้หลายอย่างเลยเนาะน้องเจ้าขุนอยู่ที่ใครอยากมาเยี่ยมน้องเจ้าขุนนะอยากมาช่วยสนับสนุนกิจการของชมรมผู้พิการแม่แม่พ่อพ่อที่เขาทำซึ่งรายได้ทั้งหมดจะไปช่วยเหลือคนพิการในอำเภอวังเหนือของเรา นอกจากทำงานอยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็ไปส่งเคราะห์ พี่น้องที่ผู้พิการอยู่ตามบ้านต่างๆด้วยเนาะวันนี้ ประธานชมรมผู้พิการ เป็น
โรคไต
โรคไตแล้วก็วันนี้นี่เกิด ความผิดปกติในร่างกายเนาะตอนนี้เข้าโรงพยาบาลแล้วก็กำลังประกาศขอรับบริจาคเลือด ถ้าญาติโยมดูรายการของอาตมาอยู่ในขณะนี้นะเวลานี้คุณประนตกำลังไปที่โรงพยาบาล ศูนย์
ศูนย์พะเยา
พะเยาเนาะตอนนี้ทางคุณหมอบอกว่าเลือดออกเยอะไหลออกทางทวารเยอะมากแล้วก็ต้องการผู้บริจาคเลือด กลุ่มอะไรก็ได้ไปติดต่อที่โรงพยาบาลพะเยาได้เลย
พะเยาราม
พะเยารามหรือว่าที่ไหนก็ได้
ศูนย์พะเยา
ศูนย์พะเยาเนาะ ติดต่อได้นะ หรือว่าใครที่ทักอาตมามาได้ก็ทักมาที่อาตมาก็ได้เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบสถานที่ที่จะไปบริจาค แล้วก็ช่วยกันช่วยกันเนาะวันนี้เจ้าขุนเป็นห่วงพ่อนดไหมลูก
เป็นห่วง
เป็นห่วงมากเจ้าขุนอยู่ที่บ้านดูแลพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนต่อเนาะ สรุปว่าใคร อยากช่วยเหลือชมรมผู้พิการอำเภอวังเหนือ ติดต่อพิมพ์เข้าไปในเพจเนาะพิมพ์เพจว่าชมรมคนผู้พิการอำเภอวังเหนือได้
เพจน้องเจ้าขุน
เพจน้องเจ้าขุนก็ได้ฝากที่น้องเจ้าขุนก็ได้ น้องเจ้า
วันนี้ ไปดูไลฟ์น้องเจ้าขุนด้วย
วันนี้ได้ดูไลฟ์วันนี้ไลฟ์ตอนเย็นนี้ไลฟ์ไหม
ไลฟ์ไหม
อ๋อไม่ไลฟ์วันนี้ไม่ได้ไลฟ์เนาะ
ไปดูย้อนหลังก็ได้
ดูย้อนหลังก็ได้วันนี้ไม่ไลฟ์วันนี้มีกิจกรรมอย่างอื่น
ย้อนหลังก็ได้
สาธุสาธุนะติดต่อทางเพจของน้องเจ้าขุนแล้วก็ชมรมผู้พิการอำเภอวังเหนือติดต่อได้มีเบอร์โทรศัพท์มีอะไรทุกอย่าง
ครับ
ใครสนใจอยากช่วยเหลือเนาะนอกจากเราจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามความต้องการของเราแล้วก็ระดับฝีมือที่ตั้งใจทำแล้วก็ยังได้ช่วยเหลือพี่น้องคนพิการของอำเภอวังเหนือเราด้วย เจริญพรเจริญสุขเจริญธรรมญาติโยมทั้งหลาย ให้กลับกลับไป ฮะ
นกหัวจุก
นกหัวจุกเหรอ
เธอมากี่โมงเมื่อคืน
ฮะ
ดึกไหม
เขาฝากน้องเขาฝากตังไว้ เอาลูกเอา เปิดฝากตังไว้
เก็บไว้หา
เป็นของ สี่ร้อยเจ้า
อันนี้ของหมูมาเกิดจาก หมูมา